โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชม เอารถอีแต๊กมาขนมันครับผม คนดูเคยเห็นไหม ผมว่าแถวบ้าน คือแถวบ้านผมก็มีอ่ะเอารถอีแต๊กมาขนมันเนี่ยเห็นไหมอันนี้สมมติว่ามันเป็นมันแล้วกันนะตามจริงมันคือ sugar beet นะครับผม มันคือ มันฝรั่ง มันต่างประเทศ นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารถอีแท็กนะครับที่ยงครับ รถอีแท็กเอ้ยไม่ใช่รถอีแท็กนะครับผมรถอีแท็ก นี่ตบไปหนึ่งดอก รถอีแท็กนะครับยงครับ เอามาทำการ ถ้าเราจะเอามาไถมันก็ไม่ได้เลย คือผมจะเอารถอีแท็กอะไป บรรทุก นะครับผม เอากระบะต่ำไปบรรทุกแล้วกันเนาะ นะครับผม ล้อเดี่ยว เดี๋ยวเอากระบะต่ำนะครับที่ผมครับเอาสีแดงหน่อยก็ได้ สีดำหน่อยก็ได้ อันนี้ไม่มีสีนะครับผมโอเคเอาคันเดียว หรือสองคัน จัดมาสองละกันนะครับที่ผมครับ จัดมาสองไปเลยละกันนะครับท่านผู้ชมนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ผมบอกแล้วท่านผู้ชมว่ามันต้อง โอ้โหเหี้ยปวดหลัง ผมบอกแล้วว่ามันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> พูดทำไม โอ้ยสีดำก็มีไว้สีดำมันดูจืดชืดเกินไปแน่นอนว่าคันเดียวเราไม่เอาอยู่แล้วเราสองนะครับผม เราสองอยู่แล้วสองอยู่แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า AI มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะวันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ไปลุงพี่ไป ไปครับไปอุ้ยโหยออกมาก็ชนเลยมาทั้ง เดี๋ยวมาต้มเดี๋ยวเผาเนี่ยผมว่า AI มันวิ่งได้แค่นี้แหละผมว่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันดำได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม มันดำได้หรือเปล่าวะ แล้วมันจะบรรทุกได้หรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะโอเคตัดโอเคบรรทุกได้ไป โอ้ยทำไมรถมันวิ่งเร็วจังวะ สถานที่ที่เราจะต้องไปนะครับเจ้าครับก็คือ แปลงที่41เนาะ เดี๋ยวรอเอาคันนี้มาก่อน คันนี้ออกมาก่อน ทำไมเสียงมันพร้อมกันเลยวะท่านผู้ชมครับ ไปครับผม ไปครับผมนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียบ้านที่ไหนมาขับรถอีแต๊กปะเนี่ยเฮ้ยมันมีเบรกด้วยเหรอ เฮ้ยแล้วมันเหยียบอะไรเมื่อกี้พี่หล่อมันเหยียบอะไรอ่ะ นั่นน่ะอ๋อเบรก เฮ้ยมีเบรกด้วยว่ะ ผมเพิ่งรู้โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่ามีเบรกว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยทำดีว่ะเฮ้ย ไหนดูดิว่า AI มันจะฉลาดขนาดไหนวะท่านผู้ชมโอ้โหทาง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ของโลกนะครับผมเราจะวิ่งไป ทางแม่งไม่โอ้โห มันโอ้โหจ้างให้มันก็ไม่วิ่งให้หรอก อะไรวะเนี่ย มันโอ้โหเราสภาพทาง อ่ะ โอ้โหมันไม่ไปให้ดิมันจะใครแม่งจะไป โอ้โหแล้วดูทางเลยไปขับไปคันเดียวก็ได้ไหม ขับเองแล้วกันเนาะ แต่ผมมองว่าโอ้โหด้านซ้ายมันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่แปลงนาท่านผู้ชมถ้าเป็นแปลงนามันจะเป็นแบบนี้4 5 4 6เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเขียวๆนี่ไม่ใช่แปลงนา AI มันจะไม่ทำนะครับผมแต่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ เอาละไปครับผม เอาไป ใส่มัน ไปขายนะครับผม วันนี้มาดูกันว่าจะได้กี่เที่ยวละกันนะครับครับ มาลอยมาลอย ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีเบรกเนี่ย ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้มาก่อนเลยนะ เข้าไหนวะ เฮ้ยยังกับชน โอ้โหเดี๋ยวมาไถลองอ้อยตรงนี้สักหน่อยนึง เดี๋ยวไปใส่ มันก่อนนะไปขนมันก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับเอ้ากระบะก็มีไม่เห็นเอามาขนอ่ะ อ๋อกระบะไว้ขนมันเอ้ยกระบะไว้ขนดิน ชูการ์บีทเอาไว้ขน เอ้ยรถอีแต๊กไว้ขนมันนะครับผม ใส่เข้าเลยเดี๋ยวให้คนงาน เอาใส่ให้ เอ๊ ดีไปเลยมันต้องพ่นคนนี้เลย นี่ครับผมอันนี้รอยถอนไปนะครับทุกคนครับ แหมเกียร์ถอยนี่มันดีจริงๆมันต้องพ่นคนนี้มันต้องพ่นคนนี้โอเคใส่มาเลยใส่มันไปเลย เดี๋ยวรอให้คนงานเดี๋ยวไปเอามาอีกคันกันโอเค อันนี้คือภายในนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่ใช่ประมาณนี้ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โหทางทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แบบนี้ก็อาจจะบ้าๆบอๆไปนิดนึงนะครับผม มันอะไรมันดึกดักดึกดักดึกดักอะไรวะเนี่ย นะครับผมไปครับทุกคนครับ สวัสดีครับรถแท็กเตอร์ เดินทางกันครับผมเดินทางกัน ข้างหลังเรานี่ก็บรรทุกนะครับผม ตามจริงแถวบ้านผมนี่เขาจะทำสูงกว่านี้นะเขาจะทำให้มันเลยล้อขึ้นมาเลยนะครับผม จะทำความกว้างให้มันพอดีกับล้อเลยนะครับทุกคน โอ้ ทำความกว้างจะให้ผมแบบว่าพอดีกับล้อเลยอะ เนาะ ไปไปไป โอเคเดี๋ยวถอยไปเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเอามาใส่ sugar beet หรือว่ามันแล้วกันนะครับผมบ้านเราก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับผม นี่เหรอ บ้านเราก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับทุกคน เฮ้ยทำไมล้อหน้ากับล้อหลังมันเท่ากันเลยนี่หว่าก็ว่าอยู่ โอเคก็จะเป็น ใส่มันสำปะหลังเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ ใส่มันเดี๋ยวผมใส่เอาให้คนงานเอามันขึ้นก่อนแล้วกันนะโอเคตัดมาตรงนี้เลยก็คือผมได้ให้คนงานเอามันขึ้นบนมันเรียบร้อยแล้วเอ้ยมันขึ้นเอ้ย มันขึ้นบนแท็กเตอร์เรียบร้อยนะครับผมอีแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ผมก็จะเอาไปขายแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถามว่าเอาไปขายไหนงั้นเหรอกด ESC ดูนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผมมาที่ sugar beet ตรงนี้เลยอาจ้าอาจ้า ไม่มีร้านขาย ถ้างั้นไม่มีร้านขายแล้วก็หาที่ขายเองก็แล้วกันเนอะท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวมาไม่มีร้านขายแล้วโอ้โหมันไม่มีที่ขายเลยครับทุกคนครับไม่มีลูกศรเลย เอางี้เดี๋ยวผมมาขายที่ปั๊มแล้วกัน <laughs> เอาไปขายที่ปั๊มแล้วกันนะครับผมโอ้โหไม่มีที่ขายเลยท่านผู้ชมเออไป โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปขายกันนะครับผม โอ้โหเลี้ยวได้โคตรน้อยเลย อะไรวะมันต้องหักได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่หรออะไรวะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอามันไปขายกันนะครับทุกคน ใครเคยทำแบบนี้บ้างในชีวิตจริงเนี่ยผมเคยทำนะ ผมเคยทำนะครับผมในชีวิตจริงนะครับผม แบบว่าเอามันใส่อีแท็กไปขายอ่ะโอ้ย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 แรงจริงมากโอ้โห คือล้อหลังมันเหมือนมันล้อเดียวกันกับล้อหน้ามันก็เลยแรงนะครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวเอาไปขายแม่น่าเสียดายมันวิ่ง2คันไม่ได้นะครับผม น่าเสียดายนะครับที่งงนะ เพราะว่า AI มันโง่ครับผม AI มันวิ่งบนตรงนี้ไม่ได้นะครับทุกคนมันวิ่งได้เฉพาะ ทางที่ เขาเรียกว่าทางที่เป็นนานะครับผม หรือ ถนนที่มีรถ AI วิ่งนั่นแหละแล้วถนนข้างหน้าเราที่มี AI วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละ AI จะวิ่งได้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเอาคันแรกไปก่อน นี่ครับบรรทุกมาเต็มลำเลยครับผม แหมหนักใช้ได้เลยนั่นเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเราไปดัมขายกันดีกว่านะครับผม เอาไปดัมขายกันดีกว่านะครับที่ยงรับ โอเค โอ้โหตีวงอย่างไกล มันรถเบนซ์ใครครับเนี่ยโอ้โหนางมาขับมากซะเลยนะ โอ้โหไปครับผมไปครับ นี่ที่ขายของเราอยู่ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเราเอาไปขายกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปกันเลยไปกันเลยอุ้ยโอ้โหสวนไปอย่างเร็วเลย มาแล้ว ก็ จะเป็นปั๊มนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นที่ขาย มันเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มันไปเทได้เลย นี่เลยผมก็มาเทมันตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยว ก็จะมี ไม่มีตาชงตาช่างเลยเหรอลูกพี่เอ้ย <laughs> เทก่อนกะเอา เดี๋ยวเทก่อนแล้วกันนะมันเทได้เหรอวะอันนี้ผมงงเลยมันเทยังไงอ่ะ ไหนมันกด control I อ๋อเทเลยอ๋อเทเลยก็เทอ๋อมันก็จะเปิดกระบะ เอามือขูดเอาโอ้โหออกแบบนี้เลย สุดยอดเทคโนโลยีเดี๋ยวเอาคันนี้ไปด้วย ไปกันเลยครับ ไปครับ sugar beet ครับผมโอ้ยไม่ใช่ sugar beet ถอยก่อนถอยก่อน ไปนะทุกคนครับเดี๋ยวมาเอาอีกเที่ยว ไปครับ ว้าด วิ่งไปทางนี้ก็ได้นะครับผม ทางลาดยางนะครับทุกคนนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ทำไมถึงลอยอย่างนั้นอ่ะ ฉันจะพาเธอลอยหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ ลอยละล่องล่องละลอย ไปกันแล้วก็นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผมเอามันไปขายแล้วกันนะทุกคนนะครับ พี่จะถอนเกียร์ทำไมเนี่ยลูกพี่ ไหนลองเหยียบเบรกดิลูกพี่ เราเหยียบเบรกดิ นี่โอ้โห ท่าเหยียบของเขาดิพิลึกพิเรนซะเหลือเกินนะครับผม โอ้โหผิดมนุษย์เลยนะท่าเหยียบนี่เนาะ มีการใส่เกียร์ด้วยนะทุกคน ช่วย หักซ้ายหักขวาเอ้ยเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้สักหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้ ทำไมทางมันเหมือนกันเป๊ะเลยวะ เออเฮ้อนี้อยู่ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลย โอ้โหหลุมเยอะจังอะท่านผู้ชมหลุมเยอะจังหลุมเยอะจัง หลุมเยอะจังอุ้ย โทษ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 พี่โทษ ตกใจหมดไอ้บ้า <laughs> ตกใจแต่ไม่แรงนะครับผม มาแล้วลูกพี่มาแล้ว โอ้โหล้อเราเปื้อนเลยอ่ะทุกคนดูดิ ล้อเราแดงเถือกเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีลูกพี่อ่ะ สวัสดีสวัสดีขออนุญาตตัดหน้านะ ตัดหลังก็ได้ โอเคนะทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ขายมันไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับ โอเคครับผมเราก็เอารถอีแต๊กมาใส่มันไปที่เรียบร้อยนะครับดำลงไปแล้วกันนะครับนี่เห็นนี่โอ้โห โอ้โหไวเหมือนโกหกนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของหัวมันเนาะท่านผู้ชมเนาะแม่เอาเดี๋ยวพาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับผมว่า เกมเขาหลอกเราสักแค่ไหนนะครับผม โอ้โห โอ้โหถึงมองนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดนี่น่าจะเป็นหลอดซีนอนนะ มันกินเข้าไปในดวงตาโอ้โห หลอกผมได้เนาะ อ่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดี อุ้ยเดี๋ยว เอาไปรับเงินก่อนไปรับเงินก่อนยังไม่ได้รับตังค์เลยเนี่ยโอ้โหไปรับตังค์ก่อนได้เท่าไหร่วะได้เท่าไหร่วะ ขออนุญาตรับตังค์นะ ขออนุญาตรับตังค์นะ ขออนุญาตรับตังค์อะไรนี่มาทำอะไรกันเนี่ยฮะ มาทำอะไรกันเนี่ยลูกพี่ ฮะ มาทำอะไรกัน รับตังค์ฮะได้เท่าไหร่ครับ โอเคครับทุกคนก็ได้มาประมาณ2,000ก็ 4,000นะครับผมเจอกันใหม่ครับผมเที่ยวละ 2,000 เนาะถือว่าคุ้มไหม คุ้ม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 ใครคุ้มก็รู้กันอยู่นะครับผมนะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับใครอยากให้เอาอีแต๊กไปทำอะไรคอมเมนต์อุ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ไว้ นะครับ